เฮ้ย
ข้าคือ
เฮ้ย
ฮีโร
เฮ้
่
ย
ผู้พัน
เฮ้ย
ได้ อะไรเนี่ยฮะถอนหายใจแล้วนะ
อยากมีแฟนอ่ะเพื่อนมีกันหมดแล้วอยากมีบ้างอ่ะ
อ๋อให้ฉันช่วยไหม
จริงเหรอ
เจ๊งฉันช่วยได้ ไหนลองบอกสเปคเธอมาสิ
ก็สูงขาวตี๋
ธรรมดาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
แต่ความสูงเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะ ถ้าไม่อยู่ระหว่างเนี้ยฉันไม่เอา เพราะว่าเวลายืนกับแฟนเนี่ยฉันจะอยู่ตรงอกแฟนพอดี
เออคือ
เอาก็ความขาวนะก็ต้องขาวอมชมพูผิวเรียบเนียน มีประกายออร่าเบาๆ ตานะก็ต้องไม่เล็กแล้วก็ไม่โตจนเกินไป ตาสองชั้นเนี่ย perfect เลย แล้วก็จมูกนะก็ต้องเป็นสันแหลมคม ปากเป็นกระจับหน่อยๆ คางก็ต้องไม่
ไม่
ไม่แหลมใช่ไหมล่ะคิดเหมือนกันเลย
ไม่ต้องมีผัวแล้วมึงอะอยู่คนเดียวไปเลยสด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โสดตลอดชีวิตอะดีแล้ว
ว่าแต่แล้ว
ว่าแต่ หน้าตาอย่างฉันเนี่ยพอได้ไหม
Yeah.